นะมาเป็นคณะก็มาร่วมกันได้เลยมาเขียนชื่อครอบครัวชื่อตัวเราถวายเสื่อถวาย
นี่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนนะครับ ที่ไหนได้คนเยอะมากนะครับ ช่วง
หนังสือนะเป็นหนังสือที่สำหรับให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนนะเขาบอกว่าทำบุญด้วยการถวายหนังสือเนี่ยจะได้มีปัญญาเฉลียวฉลาดนะมีปัญญาเฉลียวฉลาดไม่อับปัญญานะเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเขาบอกว่า
วันสิ้นปีนะครับ คนมาเที่ยวมาทำบุญกันเยอะมากเลย
ให้มีรูปสวยรวยทรัพย์ไม่อับปัญญาถ้าเป็นผู้ชายก็ขอให้เป็นสุภาพบุรุษก็ขอให้มี ความ smart อะไรเนี่ยนะก็ถือว่าให้มี เป็นคนมีความรู้เขาเรียกว่าวิชาจรณสัมปันโนเนี่ยก็คือมีความรู้คู่คุณธรรมคือมีการปฏิบัติที่ดีด้วยไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะต้องมีคุณธรรมในการตั้งประพฤติปฏิบัติด้วยนะเขาบอกว่าดูคฤหัสถ์ให้ดูที่ความขยันดูพระดูที่ความให้ดูที่กิจวัตรนะเพราะฉะนั้น คนเรานั้นจะมีจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละเป็นคนสร้างเป็นคนกำหนดนะไม่มีใครสร้างให้การดำเนินชีวิตก็อยู่ที่เราที่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินแบบไหนนะเราก็ต้องอย่าประมาทเนี่ยการ หลักธรรมคำสอนพระองค์เนี่ย80,000เป็นธรรมขันธ์เนี่ยสรุปแล้วก็อยู่ในความไม่ประมาทนะทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเพราะถ้ายึดมากมันก็จะเป็นทุกข์นะไม่มีตัวตนที่จะไปยึดว่าอย่าแก่นะอย่าตายนะอย่าชรานะมันก็ห้ามไม่ได้นะเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะความจริงก็คือความจริงอยู่วันค่ำนะเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันอย่า
มีสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะ
ใส่ร้ายป้ายสีเมื่อพบกันเราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันนะเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เรามาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่โดยบังเอิญเราต้องสร้างบุญสร้างกุศลมานับปีนับชาติไม่ถ้วนนะเพราะฉะนั้นเรามาเจอกันแล้วเราอย่าละเลยอย่าเลยละสิ่งเหล่านี้นะเมื่อมีโอกาสแล้วความดีนะเขาบอกว่าไม่มีไว้สำหรับขายอยากได้ต้องทำเองนะก็ต้องทำตอนที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงนะถ้าไม่ทำตอนเราไม่สบายเช่นไปอยู่ตามโรงพยาบาลหรือต่างๆเนี่ยไม่ไหวแล้วนะญาติพี่น้องก็ต้องไป อะไรคอยเอาใจช่วยแต่ก็ไม่แน่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบทำตั้งแต่บัดนี้นะชีวิตเราเป็นของไม่แน่นอนนะต้องทำความดีตั้งแต่บัดนี้นะอย่าผัดวันประกันพรุ่งอย่าผัดวันในเรื่องเวลานะแล้วก็ต่อไปก็อย่าผัดวันในเรื่อง วัยเมื่อมีวัยแล้วเราวัยเด็กวัยทารกวัยรุ่นวัย กลางคนวัยชราอะไรพวกนี้นะวัยเด็กเราก็ต้องได้รับการศึกษาโรงเรียนจากครูอาจารย์ไปศึกษาเรียนตามโรงเรียนตามสถาบันตามมหาลัยต่างๆนี่นะเมื่อมีความรู้แล้วเราก็มาทำงาน ให้เป็นหลักแหล่งในการดำเนินชีวิตโดยให้เราไม่ขาดตกบกพร่องจะได้ไม่ลำบากในอนาคตข้างหน้า เมื่อเรามีชีวิตที่ดีแล้วการเป็นอยู่เราก็จะมีความสุขความเจริญไม่เดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการศึกษาเราก็เอาความรู้ความสามารถที่เราได้รับมาเนี่ยมา พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะมาพัฒนาตนเองมาพัฒนาส่วนรวมให้ชาติบ้านเมือง เป็นชาติให้อยู่ในโลกโลกนะ พระองค์ได้ตรัสรู้มาเนี่ยก็จะเรา ก่อน ก็ ขนม ทานทั่วไปเนี่ยนะ อย่างครั้งแรกเราก็ต้องไปอยู่ลองผิดลองถูกก่อนแต่เมื่อรู้แล้วก็นำกลับมาต่อยอดมาสอนพวกเราให้ประพฤติปฏิบัติให้ได้มีความสุขไม่เดือดร้อนในการดำเนินชีวิต ถ้าคนใดเรามีธรรมะอยู่กับตัวนะ ไม่เดือดร้อนอะไรนะเรารู้จักทำใจนะไม่ลอยไปในชีวิตเราอย่ายุ่งมากเกินไปนะต้องดูให้รู้